ค่ะตอนนี้บอกว่าที่บ้านน้ำท่วมอยู่ดีขึ้นหรือยัง
ก็ตอนนี้ยังไม่ดีขึ้นเลยอะค่ะ ก็น้ำมันอยู่นิ่งมากเลย มันเหมือนท่วมขังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ไปไหนเลย
อืมมันบอกว่าย้ายมาหลายรอบแล้วไปไหนมาบ้าง
ก็ก็จริงๆแล้วตอนแรกอยู่ตรงสุวินทวงศ์อะไรเงี้ยค่ะ แล้วมันก็ท่วมแล้วแบบเดินทางไม่ได้ก็เลยย้ายมาตรงวัชรพลแล้ววัชรพลก็ท่วมเยอะมากก็เลยย้ายไปตรงแถวๆบางกะปิค่ะตอนนี้ ตอนนี้อยู่ที่คอนโด
อืม
ใช่
อันนี้คือย้ายย้ายมาอยู่ที่บางกะปินี่อยู่กับใครบ้างอะอยู่กับคุณพ่ออยู่กับที่บ้าน
ก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่กับที่ครอบครัวค่ะ
ยกความแม่ทั้งครอบครัวเลย
ใช่ค่ะมากันหมดเลย
อืมถามถึงเรื่องงานหน่อยค่ะที่ญี่ปุ่นแบบต้องพักหรือต้องอะไรไหมกับน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็จริงๆแล้วก็หมิ่นมากเลยค่ะ เพราะว่าล่าสุดที่เพิ่งไปมาเนี่ยก็คือตอนที่น้ำท่วมพอดีเลยก็ ก็คือพอเราไปปุ๊บนี่ก็คือน้ำท่วมแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ไปมาแล้วก็ก็ไปถ่าไปถ่ายงานไปไปสัมภาษณ์สื่อไปทำอะไรทุกอย่างไว้เยอะมากเลย เพราะว่ากลับมาคราวนี้ก็คงต้องรออีกนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็คือมันด้วยน้ำท่วมด้วยสัญจรลำบากด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือเราก็ยังคือจะว่าไปแต่ที่ญี่ปุ่นก็ไม่ได้เพราะว่าตอนตอนนี้อย่างเงี้ยก็จะมีแบบงานที่ต้องแบบคือเราก็ต้องเป็นมีจิตอาสาไปช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยด้วยอะค่ะ ก็ก็คืองานที่ญี่ปุ่นตอนนี้ก็คือก็คงต้องรอดูไปอีกทีนึง
ก็คือโปรโมทไปแล้วผลการตอบรับล่าสุดเป็นยังไงบ้างที่เราได้รับ
ค่ะก็ผลการตอบรับล่าสุดก็ดีดีเหมือนกันค่ะดีมากๆเลยเพราะว่าคือแบบว่าตอนนี้เราเราเริ่มมีฐานแฟนที่แบบแข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือเริ่มเริ่มแบบว่ามีแบบ คือยังไงอะคือเขาเรียกว่าฐานแฟนคลับแบบกว้างกว้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยด้วย แล้วก็สื่อให้ความสนใจดี
ไปทุกรอบนี้แฟนคลับเพิ่มขึ้นทุกรอบเลยไหมคะ
ใช่ค่ะก็แฟนคลับเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ก็ตอนนี้ก็เอ่ออย่างโซนแบบอากิฮาบาระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้ที่ที่ทางที่บริษัทที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเขาก็เออไม่ให้เราไปช้อปปิ้งที่นั่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าที่นั่นจะเป็นแบบเป็นที่ที่มีแฟนคลับเยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่อยากจะให้แบบเห็นอะไรอย่างเงี้ย ดูดีเนาะ
ที่อย่างที่เมืองไทยน้ำท่วมอย่างนี้แฟนคลับมีถามถึงแบบเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ย
ถามเยอะ เยอะมากใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่แค่แฟนคลับนะคะที่ถามคือทั้งแบบทั้งสื่ออะไรเงี้ยก็ถามด้วยว่าเอ้ยแบบแต่เขาได้ข่าวว่าตอนนี้ที่ไทยแบบน้ำท่วมหนักมากอะไรเงี้ยแต่ว่าภาพที่ญี่ปุ่นมองตอนนี้คือแบบว่าดูน่ากลัวค่อนข้างจะน่ากลัวเพราะเขาแบบว่าเหมือนเห็นแต่ภาพน้ำท่วมที่ท่วมเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะนั่นก็เออมันมันก็ท่วมนะแต่ว่าบางพื้นที่เนี่ยก็ยังพอสัญจรได้อะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าเออขาดเหลืออะไรไหมแบบจะส่งของมาช่วยมีแล้วก็บอกอ๋อน้ำดื่มอะกับอาหารอะไรเงี้ย
ถามเยอะมาก สื่อ
อืมแล้วอย่างแฟนคลับเองล่ะแบบส่งกำลังใจมามากน้อยแค่ไหน
ค่ะก็แฟนคลับก็คุยกันในทวิตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแฟนคลับก็ทวิตเตอร์มาให้กำลังใจตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็น่ารักมากมีแบบบอกว่าเออเนี่ยเขาอ่ะ donate แบบ donate ไปด้วยนะแบบบริจาคแบบที่แบบว่าตามจุดบริจาคของที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเขาเออเขาบริจาคนะช่วยคนไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็เออขอบคุณมากก็ทวีตไปขอบคุณเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีแผนจะกลับไปที่ญี่ปุ่นเมื่อไหร่
ก็ตอนนี้คงต้องดูดูไปก่อนนะคะ ก็เอ่อจริงๆจริงๆแล้วเดี๋ยวมี plan ที่จะต้องไปตอนช่วงคริสต์มาสแต่ว่าติดงานอยู่ที่นี่ แล้วก็เดี๋ยวคงต้องดูไปอีกเรื่อยๆ เพราะว่าคิดว่าปีหน้าก็คงต้องมีอีกอยู่แล้วอะค่ะ ใช่
จะมีแบบโปรแกรมแบบไปอยู่นานๆเลยไหม
โอ้จะนานขนาดนั้นก็ไม่ได้มันก็ทิ้งงานที่นี่ไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าเดี๋ยวก็มีอัลบั้มใหม่ด้วยอะค่ะ ก็เดี๋ยวก็ใกล้แล้วด้วยใกล้จะออกแล้วอัลบั้มใหม่ก็ก็คงต้องโปรโมทที่นี่ด้วยก็ต้องไปไปมาๆค่ะ ไปยาวๆก็ก็เดี๋ยวไปที่ใดที่หนึ่งก็ไม่โอเคเดี๋ยวลืม
เดี๋ยวจะลืมเดี๋ยวจะลืม
อืมอัลบั้มอันนี้จะเปรี้ยวขึ้นขนาดไหนคะสำหรับเนโกะ
ค่ะ อืมอัลบั้มใหม่ก็เปรี้ยวมาก <laughs> เปรี้ยวมากค่ะ ก็ยังบอกไม่ได้แต่ว่าบอกว่าคอนเซปต์คิดว่าทุกคนต้องชอบมาก แล้วก็เปรี้ยวกว่าอัลบั้มที่แล้วเยอะอยู่นะ
ไม่งั้นต้องเปรียบเทียบกับอัลบั้มที่ญี่ปุ่นแล้วเพราะว่าญี่ปุ่นออกมาก็ชุดเชิ้ตก็ค่อนข้างที่จะเป็น
แล้ว
<laughs> ชุดหนังอะไรอ่า
น้องแมวชุดหนังด้วยเซ็กซี่เหมือนกัน
ใช่ค่ะค่ะ คือว่าจริงๆแล้วที่ที่เอ่ออัลบั้มที่ญี่ปุ่นเนี่ยเพลงเนี่ยก็ยังเป็นแบบเดิมค่ะยังเป็นแบบแนวน่ารักอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาปรับลุคให้ดูแบบว่าเซ็กซี่ขึ้นดูโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าอยากให้เข้ากับที่ประเทศไทย
ใช่ อ่า ค่ะ
จะได้ฟังกันเมื่อไหร่เห็นเมื่อไหร่บ้างอัลบั้ม
อ่าค่ะก็สำหรับอัลบั้มที่เมืองไทยใช่ไหมคะก็เดี๋ยวเดือนนี้เรามี plan ที่จะถ่าย เอ็ม วี แล้ว แล้วก็คิดว่าน่าจะ
ต้นป
ต้นี ปีอะค่ะคงได้เห็นกันค่ะ
จริงๆจะวางก่อนหน้านี้หรือเปล่าหรือเรา
อ่าใช่ค่ะ จริงๆแล้วคือ
จริงๆเราจะทำก่อนหน้านี้
จะวาง เออเราจะทำวางก่อนหน้านี้แล้วมันติดน้ำท่วมพอดีแล้วคือทำเกือบจะเสร็จแล้วอะค่ะอีกนิดนึงแล้วมันก็เลยพอดีเลยน้ำท่วมก็เลยหยุดพอดี โชคดีถ้าเสร็จเร็วกว่านี้คงปล่อยมาพร้อมกับน้ำท่วมคงมีแต่ข่าวน้ำท่วมแล้วประมาณนี้ค่ะ